ครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับอัตราส่วนของอาหารสูตร เอ็ม เอส ที่เราจะเตรียมในวันนี้นะครับนะฮะก็จะมี เอ็ม เอส อ่ะมี เอ็ม เอส นะครับคืออันนี้นะฮะมีเจลนะครับแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลนั่นเองนะครับอ่ะเราจะเริ่มต้นในการรวมส่วนผสมทั้งสามส่วนเข้าด้วยกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็นำบีเกอร์นะครับซึ่งเป็นบีเกอร์ขนาด สามพัน มิลลิลิตร นะครับที่เราจะนำเข้าไปในไมโครเวฟนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำดื่มนะครับลงไปสักประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ก่อนนะครับอันนี้คือกระบอกตวงนะครับขนาด หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็เติมน้ำลงไปสักประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับแล้วเทลงไปในบีเกอร์ขนาด สามพัน มิลลิลิตร นะครับ อย่างนี้นะครับ ครับจากนั้นนะฮะโอเคจากนั้นขออนุญาตนั่งนะครับเราก็จะนำส่วนที่เป็นของแข็งนะครับก็คือส่วนที่เป็นผงที่เราชั่งเมื่อกี้สองตัวเท่านั้นนะครับคือ เอ็ม เอส และน้ำตาลทรายนะครับลงไปใน ลงไปในบีเกอร์ที่เราเติมน้ำลงไปแล้วประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ อ่าเปิดฝาแล้วก็ใส่ลงไป นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าตัว เอ็ม เอส เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นผงติดอยู่เราก็ใช้ขวดบีบน้ำกลั่นนะครับขวดบีบอันเนี้ยในการ ฉีดน้ำนะครับแล้วก็ชะล้างเอา ส่วนที่เป็นผง เอ็ม เอส ส่วนเกินเนี่ยออกไป นะครับ นะครับ กับน้ำตาลทรายก็เช่นกันนะฮะ น้ำตาลทรายก็เช่นกันนะครับใส่ลงไป นะแล้วก็เคาะเคาะเคาะข้างๆหน่อยนะครับถ้ามีผงน้ำตาลเหลืออยู่ก็ใช้น้ำเนี่ยฉีดลงไปนะครับ นะครับ อันนี้ต้องเอาไปล้างด้วยนะครับสองอันนี้เอาไปล้าง นะครับแบ่งสมาชิกนะครับจากนั้นเราก็ใช้ตัวของทัพพีนะครับหรือช้อนคนสารก็ได้ถ้าเป็นการเตรียมอาหารปริมาณน้อยๆนะครับสำหรับอัตราส่วนวันนี้เราเตรียมปริมาตรหนึ่งลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ภาชนะใบใหญ่ๆได้ในอนาคตถ้าหากนักเรียนมาทำโครงงานนะครับแล้วก็สูตรอาหารเนี่ยมันมีหลายสูตรเราอาจจะลดทอนลงมาเหลือแค่การเตรียมอาหารแค่ครึ่งลิตรหรือสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรภาชนะที่ใช้ก็จะลด ขนาดลงมานะครับอาจจะมีขนาดแค่สักประมาณหนึ่งลิตรหรือว่าห้าร้อย มิลลิลิตร ครึ่งลิตรก็ได้นะครับตอนนี้เราคนจนได้สารละลายที่ มันใส นะครับ น้ำตาลละลายหมด เอ็ม เอส ละลายดีครับ แต่ว่าส่วนของน้ำตาลอาจจะละละลายช้าสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ จะได้เป็นลักษณะของสารละลายที่มันใสๆนะครับ จากนั้นเราทำการปรับปริมาตรนะครับ ปรับปริมาตรเราจะใช้กับภาชนะที่เป็น กระบอกตวงเท่านั้นนะ การปรับปริมาตรนั้นเราไม่จะไม่ใช้กับ จะไม่ใช้ภาชนะที่มีขนาดใหญ่นะครับ อย่างเช่นบีเกอร์ที่มีพื้นที่หน้าตัดขนาดใหญ่ในการปรับปริมาตรเด็ดขาด เพราะว่ามันทำให้เกิดค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ปริมาตรที่ได้เนี่ยอาจจะน้อยกว่า หนึ่ง ลิตร หรือมากกว่า หนึ่ง ลิตรก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ก็คือตัวของ เอ็ม เอส อาจจะความเข้มข้นสูงหรือต่ำจนเกินไป น้ำตาลอาจจะมีความเข้มข้นที่แปลกออกไป ซึ่งอาจจะส่งผลได้ในการเจริญเติบโตของพืชบางชนิดนะครับ อ่า เราเทส่วนที่เป็น เอ็ม เอส กับน้ำตาลทรายนี้นะครับ ลงไปในบีเกอร์นะครับ ครับ นะตัวช้อนอันนี้ก็ใส่กลับไปในภาชนะอันเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆเทน้ำดื่ม อย่าลืมนะครับ น้ำอันนี้ในบีเกอร์นี้มาจากถังน้ำที่เป็นน้ำดื่มนะครับ เราไม่ใช้น้ำจากก๊อกในการเตรียมอาหารนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทลงไป นะครับ อย่างใจเย็นนะครับ อย่ารีบนะครับ นะฮะ จนกระทั่งถึงตัวเลขที่ หนึ่งพัน นะครับ วันนี้เราต้องการเตรียมอาหารสูตร เอ็ม เอส ปริมาตร หนึ่ง ลิตร หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร นั่นเองนะครับ พอดูแล้วมันใกล้จะถึง หนึ่งพัน นะครับ เราอาจจะเป็นมือใหม่ไม่ค่อยได้ปรับปริมาตรสักเท่าไหร่ เราก็ไปหยิบกระบอกฉีดมา เห็นไหมครับว่ากระบอกฉีดอันเนี้ยสามารถที่จะใช้ได้หลายงานนะฮะ สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนนะครับ ส่วนของ กระบอกตวงด้านที่มีตัวเลขเนี่ยหันเข้าหาตัวเอง แล้วก็ลดระดับสายตาลงมานะครับ ให้อยู่ในระดับเดียวกับระดับของน้ำนะครับ จากนั้นค่อยๆบีบตัวของกระบอกฉีดนะฮะ เพื่อที่จะให้ ตัวของของเหลวเนี่ย ตัวของท้องน้ำนะครับ อยู่ที่ขีด นะฮะ ที่ หนึ่งพัน พอดี นะครับ เรียบร้อยนะ ก็จะได้สารที่มี ปริมาตรครบ หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็เทกลับลงไปครับ ในภาชนะอันเดิมที่เราเตรียม นะครับ อ่ะ เสร็จสรรพสำหรับ การละลายนะครับ ตัวของ เอ็ม เอส และน้ำตาล สงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วเจลใส่ตอนไหน เดี๋ยวเรามีคำตอบครับ